ค็อปคุยก่อนเกม by SpionPOP ลิเวอร์พูลทำศึกบิ๊กแมตช์บุกเยือนเรือใบ Manchester City สวัสดีครับ ค็อปคุยก่อนเกม by SpionPOP นะครับ สารภาพเลยว่าโอ้ไม่ได้ทำคลิปคุยก่อนเกมมานานมากนะครับเอ่อก็ต้องยอมรับนะครับว่าเนื่องจากด้วยเวลาส่วนตัวนะครับแล้วก็ด้วยจังหวะหลายๆอย่างนะครับแล้วลิเวอร์พูลมันแข่งเยอะด้วยเนาะทีเนี้ยคอนเทนต์หลายๆอย่างเนี่ยก็อาจจะผลิตไม่ทันนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยสำหรับใครที่ก่อนหน้านี้อาจจะเคยตามคลิปคลิปคุยก่อนเกมมาก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีหายๆบ้างในบางนัดนะครับแต่ก็จะพยายามนะครับมาให้ได้เยอะที่สุดละกันนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยไม่ทำไม่ได้ครับเพราะเป็นอีกเกมหนึ่งครับเป็นเกมที่สำคัญมากๆนะเป็นเกมใหญ่แล้วก็เป็นเกมที่มีผลกับการเขาเรียกว่าอะไรเอ่ออยู่ในตำแหน่งที่จะมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ด้วยกันนะครับใช้คำนี้ก่อนแล้วกันนะไม่ได้บอกว่า <laughs> ช่วงนี้ลิเวอร์พูลแบบโอ้ยมีโอกาสเป็นแชมป์อะไรนะแค่ว่าโอเคมันเป็นศึกที่ทั้งสองทีมเนี่ยมีโอกาสมีอยู่ในตำแหน่งที่มีโอกาสลุ้นแชมป์ด้วยกันเอางี้แล้วกันนะครับผมซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยจะออกไปเยือน Manchester City นั่นเองนะครับถือว่าเราเจอเกมหนักมาตั้งแต่จริงๆต้องบอกว่ากลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอเรอัลมาดริดเนาะก็ถือว่าเป็นตัวตึงจากลาลิก้าเหมือนกันนะครับทีเนี้ยเกมสุดสัปดาห์นี้นะครับพรีเมียร์ลีกเราก็เจอตัวตึงในพรีเมียร์ลีกบ้างนะครับกลับมาเจอตัวตึงในพรีเมียร์ลีกบ้างอ่ะวันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงสถิติย้อนหลังสิบเกมที่ทั้งคู่พบกันในพรีเมียร์ลีกนะว่าเออผลงานแต่ละทีมเนี่ยเป็นยังไงเวลามาเจอกันเองนะครับรวมถึง สิบเอ็ด ผู้เล่นคาดการณ์ที่ผมคาดว่าจะเป็นผู้เล่นตัวจริงฝั่งลิเวอร์พูลที่จะได้ลงสนามในเกมวันนี้นั่นเองนะครับและท้ายคลิปเหมือนเช่นเคยครับผมจะมาบอกว่าส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเกมนี้จะจบด้วยผลยังไงนะอ่าเดี๋ยวไปรอดูกันท้ายคลิปอีกทีนะครับเรื่องของผลการแข่งขันที่คาดการณ์เนาะอ่ะก่อนที่จะไปรับชมคอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับก็เช่นเคยครับสำหรับใครที่อาจจะเพิ่งเข้ามาเจอช่องนี้นะครับเพิ่งเข้ามาเจอคลิปของผมนะครับแล้วดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยคลิปแบบนี้มันเข้าทางดีนะมันดูแล้วมันถูกจริตดีนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้ายังไม่ได้ Subscribe รบกวนนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเราไปเข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับคุยก่อนเกมในเกมนี้ไปเยือน Manchester City ผมจะเริ่มจากเรื่องราวของสถิติย้อนหลังนะครับสิบเกมในพรีเมียร์ลีกล่าสุดที่เจอกันนะทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยนะรวมกันนะครับใครทำผลงานได้เป็นอย่างไรบ้างนะครับผมอ่าโอเคและนี่ก็คือสถิติสิบเกมย้อนหลังที่พบกันในพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งเป็นฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถเอาชนะได้มากกว่าแมนซิตี้นะครับ <laughs> แต่ชนะแบบเฉือนนิดนึงนะ ลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะไปได้ สาม ครั้งนะครับ Manchester City เนี่ยชนะไปได้ สอง ครั้งนะครับ และทั้งคู่เสมอกัน ห้า ครั้งเลยทีเดียวนะ ส่วนใหญ่จะออกผลเสมอกัน ซีซั่นที่แล้วเนี่ยเป็นเป็นฝั่งลิเวอร์พูลที่ทำผลงานได้ดีกว่านะ ชนะไปกลับเอาจริงๆ น่าจะเป็นโอ้ครั้งแรกในรอบกี่ปีไม่รู้นะที่ลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะ Manchester City ไปกลับได้โดยที่คลีนชีททั้งเหย้าและเยือนนะครับ และชนะในสกอร์เดียวกัน สอง ประตูต่อศูนย์เนาะสำหรับซีซั่นที่แล้วนะครับชัยชนะของ Manchester City ที่มีต่อลิเวอร์พูลทั้งสองเกมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นชัยชนะที่ค่อนข้างถล่มทลายนะ แล้วก็เป็นสกอร์เดียวกันด้วยนะครับ ชนะ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะ ได้ทั้งที่เอติฮัดในปี สองพันยี่สิบสาม และ ที่แอนฟิลด์ด้วยนะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็เป็นชัยชนะ สอง ครั้งที่พบกันสิบนัดหลังสุดนะครับของ Manchester City ที่เหลือก็ออกเสมอหมดเลยนะครับตามภาพที่เห็นนะครับผมทีนี้ คาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงฝั่งลิเวอร์พูลนะครับว่าผมมองว่าใครมีโอกาสที่จะเป็นตัวจริงกันบ้างนะครับก็หน้าตาประมาณนี้นะอ่า บอกเลยว่า แทบจะถอดชุดเดียวมากับเจอเกมอ่าเขาเกมเจอมาดริดในกลางสัปดาห์เนาะ ก็ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูมามาดัชวิลลี่นะครับแผง back four ก็เป็นแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายนะครับคอนเนอร์แบดลีย์แบ็กขวานะครับ คู่เซนเตอร์เป็นฟันไดและโคนาเต้นะครับผมแดนกลางเป็นสามประสานกราฟเฟนแบกแม็กอลิสเตอร์โซบอสไลน์นะครับแผงเกมรุกก็มีฟอร์เรียนเวียตอยู่หน้าซ้ายเอกิติเก้หน้าเป้าและซาร่าหน้าขวาเนาะ เออผมอ่ะยังแอบลังเล ใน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 ตำแหน่งของฟอร์เรนเวียตนะครับก็ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผมก็พยายามชั่งใจอยู่เนาะว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นเขาอาจจะอยากกลับมาใช้โคดี้กักโปหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าฟอร์เรนเวียตเนี่ยในเกมกับมาดริดเนี่ยเออ ได้โชว์ศักยภาพที่น่าสนใจบางอย่างออกมานะเออการเข้าไป press แดนบนเข้าไปแย่งบอลบีบคู่แข่งแนวรับคู่แข่งอะไรเงี้ยรวมถึงการเชื่อมเกมกับเพื่อนดูมีความกระฉับกระเฉงมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความตื่นตัวนะครับในเกมเจอมาดริดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าแอบหวังอันเนี้ยแอบหวังส่วนตัวเลยว่า <laughs> อยากจะให้ฟอร์เรนเวียตลงเป็นอ่าสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะครับในตำแหน่งอ่า ในตำแหน่งแนวแนวเขาเรียกอะไรแนวรุกด้านซ้ายหน้าซ้ายอ่ะเหมือนเดิมเหมือนเหมือนเกมที่เจอมาดริดนั่นเองนะครับ ก็อันเนี้ยเป็น สิบเอ็ดผู้เล่นเนาะที่ผมตัวผมเองนะคาดการว่าจะลงสนามนะครับอืมทีนี้ รูปเกมคิดว่าจะเป็นไงผมว่า รูปเกมเนี่ยมันคงจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าการระมัดระวังกันนะครับในการทำเกมรุกใส่กันเนาะเนื่องจากว่าทั้งสองทีมเนี่ยเป็น เป็นเขาเรียกมีคุณภาพผู้เล่นค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็บวกกับว่า มันเหมือนเป็นช่วงที่ ทั้งสองทีมก็กำลังผลัดใบอ่ะเออเหมือนผลัดใบกันทั้งคู่เลยจริงๆฝั่งแมนซิตี้เนี่ยช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็มีการเสริมทัพเออพอสมควรนะครับก็เป็นเป็นการผลัดใบผู้เล่นตัวหลักคล้ายๆกับ อ่าฝั่งลิเวอร์พูลนะไม่ต่างกันเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ย สิ่งที่ผมสังเกตได้อย่างหนึ่งของแมนซิตี้ในยุคในในซีซั่นนี้แมนซิตี้ มีการเล่นมีการเพิ่มบอลเร็วบอล direct มากขึ้นนะครับจังหวะการสวนกลับอะไรเงี้ยมีมีการเพิ่มมากขึ้นนะไม่เหมือนเมื่อก่อนที่จะเป็นแบบค่อยๆต่อบอลเข้าไปนะครับก็ไม่รู้ว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามี เป๊ปไรเดอร์หรือเปล่าที่แบบว่าไปเป็นผู้ช่วยของเป๊ปกัวดิโอลาเนาะเออเมื่อก่อนเป็นผู้ช่วยเจอร์เกนคล็อปอะไรเงี้ยเออก็ แมนซิตี้จะมีอาวุธหนักตรงนี้นะครับในการสวนกลับเล่นบอล direct บอลเร็วนะครับก็มีเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับผมก็เลยคิดว่า คือคือพอพอแมนซิตี้เล่นแบบนี้ช่วงหลังเนี่ยประตูที่เกิดส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างมาจากเออร์ลิงฮาแลนด์ซะเยอะมากมากกว่านะครับ ผมเลยคิดว่าลิเวอร์พูลถ้าอยากจะหยุดความอันตรายของแมน Manchester City ในเบื้องต้นอาจจะต้องพยายามตัดฮาแลนด์ออกจากเกมให้ได้ก่อนนะครับผมแล้วก็ ที่เหลือเนี่ยใช้ความระมัดระวังในการ ทำเกมในการแบบเล่นกับ Manchester City ให้ได้นะครับผมซึ่ง ผมคิดว่ารูปเกมมันก็คงแบบ เอ่อค่อยค่อยทีถ้อยอาศัยกันไปมานะครับจนกระทั่งถ้ามันเริ่มมีใครทำประตูแรกได้ก่อนเออจังหวะนั้นนะผมว่าเกมน่าจะเปิดมากขึ้นน่าจะมีการแลกหมัดกันมากขึ้นนะครับผม อ่านั่นก็เป็นสิ่งที่ผมคาดการไว้นะครับทีนี้ เรื่องของสกอร์อ่าเรื่องเรื่องของผลลัพธ์ของคู่นี้ <laughs> ในวันในวันอาทิตย์นี้เนี่ย จะออกมาเป็นยังไงเนาะเรื่องของสกอร์ ผมคาดว่าเป็นยังไง ผมมองว่า น่าจะจบที่ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับอืม เบื้องต้นเนี่ยผม ผมคิดว่าทีมควรจะเก็บแต้มเก็บแต้มจากนัดเนี่ยให้ได้ก่อนนะคือโอเคหนึ่งแต้ม ก็ดีสามแต้มยิ่งดีใหญ่นะครับแต่เบื้องต้น priority อ่ะ พยายามควักแต้มออกมาจากบ้านเขาให้ได้ก่อนนะครับเนื่องจากแมนแมนซิตี้ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ มีความแข็งแกร่งเนาะมีเป็นตัวเป็นตัวเต็งในการแบบที่จะลุ้นแชมป์เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ลิเวอร์พูลถ้าอยากจะกลับมาทั้งในแง่ของ ผลงานผลการแข่งขันตารางคะแนนหรือแม้กระทั่งรวมรวมถึงความมั่นใจก่อนที่จะเบรกปิดทีมชาติไปนะครับ อันเนี้ยผมคิดว่า ควรจะต้องอย่างน้อยเนี่ยต้องได้หนึ่งแต้มกลับออกมาก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยหาทีเด็ดจังหวะทีเด็ดจริงๆอ่ะทีเด็ดที่ขาดถ้าถ้าหาได้นะครับหาโอกาสในการที่พยายามแบบพลิกกลับมาเป็นผู้ชนะให้ได้นะครับมันอาจจะยากหน่อยนะแต่ผมเชื่อว่า มันก็ไม่ได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะผมคิดว่ามันก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่แอบมีลุ้นละกันแอบมีลุ้นเล็กๆนะครับแต่เบื้องต้นผมว่าก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับผมคิดว่าคู่นี้น่าจะจบลงด้วยที่ การเสมอแบ่งแต้มกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับดูคลิปนี้แล้วเออมีความคิดเห็นยังไงบ้างหรือว่ามีสิบเอ็ดผู้เล่นในใจตัวจริงเป็นแบบใดบ้างนะครับ <laughs> อาจจะเป็นแบบหน้าตาเหมือนผมหรือเปล่าหรืออาจจะเอ้ยไม่นะอาจจะเป็นที่เหลือเหมือนกันหมดยกเว้นฟลอเรียนเวียตอาจจะเป็นลูกรักกักโปอะไรอย่างเงี้ยเออก็สามารถ พิมพ์ลงมาคุยกันได้นะครับแชร์ความเห็นกันได้พูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เช่นเคยนะครับนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปคุยก่อนเกมในวันนี้นะครับก็ก่อนจะจากกันไปนะครับขอย้ำอีกทีนะครับอีกทีใครที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปผมแล้วก็เพิ่งเข้ามาเจอช่องผมนะครับดูคลิปแล้วอาจจะรู้สึกชอบหรือรู้สึกแบบเออเป็นช่องที่อ่าเป็นสไตล์ที่เข้ากับตัวเองนะครับชอบฟังคอนเทนต์ชอบดูคอนเทนต์อะไรประมาณนี้นะครับแล้วยังไม่ได้กด Subscribe หรือกดกระดิ่งหรือกดไลค์อะไรใดๆก็แล้วแต่นะครับอย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมนะครับวันไหนมีคลิปใหม่ๆคุณก็จะได้เห็นก่อนใครด้วยเช่นกันนะครับผมอ่ะ ทั้งหมดของคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่ทำให้แฟนลิเวอร์พูลหลายๆคนทุกคนบนโลกใบนี้นะครับได้สมหวังกับสิ่งที่ตัวเองอยากอยากจะให้เกิดขึ้น <laughs> ใช้คำนี้แล้วกันนะครับผมอย่าลืมนะครับเกมเตะวันอาทิตย์นะครับเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับเป็นคู่ดึกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ดูบอลแล้วนะครับเราก็อยากได้ผลบอลที่ทำให้เรานอนหลับฝันดีเนาะเพราะวันต่อไปวันจันทร์จะได้ไปทำงานได้อย่างราบรื่น <laughs> ได้อย่างสดชื่นนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกการรับชมและทุกการติดตามนะครับไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ